หน่วยที่สี่เรื่องบุคลิกภาพนะคะ บุคลิกภาพเนี่ยในวงการธุรกิจนะคะ แล้วก็อุตสาหกรรมในยุคปัจจุบันเนี่ยให้ความสนใจกับบุคลากรในองค์กร นะคะ เนื่องจากว่า หัวใจสำคัญอีกหนึ่งประการของความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวขององค์กรนะคะ บุคลากรในองค์กรเนี่ยจะถือได้ว่ามีคุณภาพนะคะ นอกจากจะมีทักษะประสบการณ์แล้วก็ความรู้ความสามารถในการทำงานตามภาระหน้าที่แล้วเนี่ย ควรจะต้องมีบุคลิกภาพที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็สอดคล้องกับงาน บุคลิกภาพเนี่ยซึ่งเน้นคุณลักษณะเฉพาะของตัวบุคคล นะคะ จะมีผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน และปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ทั้งในองค์กรและนอกองค์กร นะคะ และยังเป็นภาพลักษณ์ที่สำคัญขององค์กรด้วย นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย ทั้งที่ดำเนินงานทางด้านธุรกิจหรือว่าอุตสาหกรรมเองเนี่ย และที่ทำงานเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาจจะขาดลักษณะที่จำเป็นบางประการเพื่อการดำเนินงานให้เจริญก้าวหน้านะคะ ทันกับวิทยากรสมัยใหม่ ทันกับเหตุการณ์ความเป็นไปของโลกที่มีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ ลักษณะที่จำเป็นดังกล่าวนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งคือบุคลิกภาพ นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาได้นะคะ แม้บางลักษณะเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาและก็พัฒนาไม่ได้ง่ายมากนักก็ตามนะคะ นั่นก็คือต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นด้วยความเอ่อด้วยความหมายของบุคลิกภาพ ความสำคัญของบุคลิกภาพนะคะ การหล่อหลอมบุคลิกภาพ ทฤษฎีบุคลิกภาพ บุคลิกภาพที่พึงประสงค์ ขององค์กรนะคะ และการพัฒนาบุคลิกภาพเนี่ยเพื่อที่จะให้ผู้ที่ศึกษาเนี่ยเกิดความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวของบุคลิกภาพ และในแนวทางในการปฏิบัติของบุคลิกภาพต่อไปนั่นเอง นะคะ เรามาดูความสำคัญของบุคลิกภาพนะคะ หนึ่งเลย บุคลิกภาพเนี่ยมีอิทธิพลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน นะคะ บุคลิกภาพในส่วนที่เกี่ยวข้องกับแรงจูงใจ นะคะ มีอิทธิพลสูงมากต่อการทำงาน ถ้าบุคคลมีแรงจูงใจฝ่าย ฝ่ายสัมฤทธิ์สูงเนี่ยจะมีแรงและก็พลังกระตุ้นให้มีความมานะพยายาม นะคะ ดำเนินงานสู่ความสำเร็จทำให้บุคคลมีความอดทนนะคะ ต่อสู้บากบั่นใช้ความสามารถลงทุนลงแรงสนใจใฝ่รู้ในสิ่งที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะพัฒนางานให้เจริญก้าวหน้านั่นเอง นะคะ ถ้าบุคคลมีแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ต่ำเนี่ย ก็จะลงทุนลงแรงน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้งานบรรลุเป้าหมายได้น้อยลง ทำให้งานขาดประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ข้อที่สอง บุคลิกภาพเนี่ยกำหนดทิศทางการดำเนินงาน บุคลิกภาพทางด้านการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ นะคะด้าน กล้าได้กล้าเสียนะคะด้านความระมัดระวังรอบคอบ นะคะมีผลต่อทิศทางการดำเนินงานถ้าบุคบุคคลมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สูง นะคะมักจะดำเนินงานคิดค้นความแปลกใหม่ให้กับผลผลิตหรือการให้บริการรวมทั้งการใช้กลยุทธ์ทางหลากหลายเพื่อการตลาดแล้วก็การโฆษณาการประชาสัมพันธ์นั่นเองนะคะเพื่อที่จะเอาชนะคู่แข่งได้แล้วก็ดำรงงานได้ให้คงอยู่แล้วก็ก้าวหน้าต่อไปหรือถ้ามีบุคลิกภาพแบบกล้าได้กล้าเสีย บุคคลนี้มักจะยอมลงทุน นะคะความเสี่ยงกล้าเผชิญความล้มเหลวนะคะและถ้าได้มา ถ้าได้ก็จะได้มากจนขั้นพลิกผันชีวิตของตัวเองเลยก็ว่าได้นะคะแต่ถ้าบุคคลบางประเภทเนี่ยมีบุคลิกภาพด้านความระมัด ระมัดรอบคอบสูงนะคะบุคคลประเภทนี้ก็มักจะลงทุนในสิ่งที่ไม่แน่นอน นะคะแล้วก็จะทำงานในประเภทที่ ก้าวได้เรื่อยๆนะคะก็คือก้าวช้าแต่ต้อง รู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นคงนั่นเองนะคะ สาม บุคลิกที่มีผลต่อความน่าเชื่อถือ นะคะ บุคลิกทางด้าน มีส่วนช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือหรือว่าทำให้บุคคลมีเครดิต นะคะในความรู้สึกของผู้ที่เกี่ยวข้องเช่นถ้าบุคคลเป็นผู้ที่รักษาคำพูดอารมณ์มั่นคงมีเหตุมีผลวางตัวได้ถูกต้องตามกาลเทศะ นะคะมีน้ำใจทำอะไรนึกถึงใจคนเราเสมอ บุคคลประเภทนี้ก็จะเป็นหัวหน้า นะคะก็จะเป็นหัวหน้าก็จะทำให้เป็นที่ยอมรับของลูกน้องเป็นมิตรที่ดีนะคะและสร้างความรู้สึกชอบพอใจวางใจให้แก่ลูกค้าได้นั่นเอง ถ้าบุคคลมีบุคลิกตรงกันข้ามก็คือไม่น่าเชื่อถือก็มักจะเกิดปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน นะคะคือผู้อื่นอาจจะไม่ไว้วางใจไม่เชื่อถือไม่มีศรัทธาไม่ยอมรับนะคะไม่อยากร่วมงานด้วย นะคะซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายให้กับงานได้ เพราะถ้าไม่เป็นที่น่าเชื่อถือก็ ย่อมไม่สามารถดำเนินงานร่วมกับผู้อื่นได้โดยราบรื่นนั่นเองนะคะสี่ บุคลิกภาพมีผลต่อการสร้างสัมพันธ์กับผู้ร่วมเส้นทางการทำงานอุตสาหกรรมด้วยกันและกับลูกค้า นะคะ ลักษณะบุคลิกภาพด้านของบุคคลเนี่ยมีส่วนช่วยสร้างเสริมสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคลนะคะผู้นั้นกับผู้มาติดต่อเกี่ยวข้องกันกับบุคคลที่มีลักษณะพร้อมเป็นมิตรกับผู้คนยิ้มแย้มเป็นกันเองนะคะทำให้ตัวผู้อื่นเนี่ยเข้าถึงได้ และเต็มอกเต็มใจในการติดต่อสัมพันธ์กับผู้อื่น นะคะสนใจความคิดความรู้สึกของผู้อื่นจะเป็นปัจจัยเสริมในการประสานงานเพื่อที่จะให้การดำเนินงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะคะส่งผลต่อความเจริญก้าวหน้าขององค์กรและถ้ามีบุคลิกภาพที่ขัดกับการสร้างสัมพันธ์ของกับภาพผู้อื่นเนี่ย นะคะอาจจะส่งผลเชิงลบต่องานของตนเองได้นั่นเองนะคะ บุคลิกภาพที่พึงพอใจ นะคะบุคลิกภาพที่พึงประสงค์ในการทำงาน นะคะบุคลิกภาพที่พึงประสงค์ในการทำงานในการดำเนินงานเนี่ยจะมีทั้งการผลิตนะคะการบริหารการขายการให้บริการแล้วก็อื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในแต่ละงานเนี่ยจะอาศัยคุณลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะบางงานเนี่ยอาศัยลักษณะที่เป็นบุคลิกภาพ ภายในมากบางงานอาศัยส่วนที่เป็นบุคลิกภาพภายนอกมาก แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยบุคลิกภาพที่พึงประสงค์ในงาน ในอุตสาหกรรมก็ควรจะ ประกอบไปด้วยลักษณะดังต่อไปนี้ก็คือหนึ่ง นะคะ ความเป็นคนช่างสังเกต ช่างคิด ช่างสืบค้นช่างแสวงหาคำตอบแสวงหาปัญหาทุกอย่างนะคะบุคคลที่จะประสบความสำเร็จมักจะเป็นคนประเภทที่บอกตนเองอยู่เสมอว่าไม่มีสิ่งใดที่เขาไม่รู้ไม่มีปัญหาใดที่ตอบไม่ได้ไม่มีงานใดที่ทำไม่ได้ไม่มีสิ่งใดที่จะเอาชนะไม่ได้ นะคะลักษณะดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลให้บุคคลเนี่ย มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอด นะคะทั้งด้านทางความคิดแล้วก็การกระทำนะคะข้อที่สอง ความเป็นผู้ไม่อยู่นิ่งเฉยกับที่นะคะแต่หนักแน่นก็คือชอบการเปลี่ยนแปลงและก็ปรับปรุงให้ได้อะไรแปลกใหม่อยู่เสมอแต่จะยังไม่เปลี่ยนหากยังขาดข้อมูลที่เด่นชัดว่าเปลี่ยนแล้วจะต้องไปเผชิญกับอะไรข้างหน้า นะคะข้อที่สามมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ทั้งนี้เนี่ยเนื่องจากงานในอุตสาหกรรมเป็นงานที่ต้องแข่งขันนะคะถ้าองค์กรใดมีบุคคลที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เนี่ยหาวิธีการแปลกใหม่มาให้ก็จะทำให้งานเนี่ยก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะคะ ข้อที่สี่มีหัวใจเป็นคนทำงาน คือใช้สมองแล้วก็ใช้ความคิดในการทำงาน นะคะสามารถคำนวณผลประโยชน์ที่ได้รับคำนึงถึงผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะข้อที่ห้ามีหัวใจเพื่องาน คือมีใจรักในการทำงานทำงานเพื่องานไม่ใช่ทำงานเพื่อแลกกับค่าแรงหรือว่าเงินเดือนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นะคะแต่มีความตั้งใจในการทำงานสู้งานแล้วก็มีความผูกพันกับงานที่ตนเองรับผิดชอบอยู่นั่นเอง นะคะข้อที่หกมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี นะคะทั้งนี้เนี่ยจะพบว่าในวงการการทำงานเนี่ยเน้นมนุษยสัมพันธ์มากโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสาร นะคะเนื่องจากการทำงานไม่เพียงแต่จะเข้ากับบุคคลอื่นเท่านั้นนะคะยังต้องสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจได้เป็นอย่างดีด้วยแล้วก็คอยสอนงานผู้อื่นได้ด้วย นะคะ องค์การเนี่ย องค์การทำงานมักจะไม่นิยมคนเก่งที่ถ่ายทอดหรือว่าสอนงานทำงานกลุ่มไม่เป็นนั่นเอง นะคะ ข้อที่เจ็ดมีลักษณะเป็นผู้นำ นะคะ ทั้งนี้เนี่ยเนื่องจากความสามารถในการนำสิ่งที่จำเป็นมามากสำหรับผู้ทำงานนะคะ เนื่องจาก งานที่ดีจะต้องมีความเจริญก้าวหน้า ขยายกิจการแล้วก็สาขาใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานมานาน เมื่อได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารนะคะ ถ้าหากเขาเป็นผู้บริหารที่มีความเป็นผู้นำสูง ก็ย่อมจะนำพาธุรกิจให้ก้าวหน้าได้ดีกว่าเดิมด้วยนั่นเองนะคะ ข้อที่แปด นะคะ ข้อที่แปด มีความเป็นระเบียบวินัย มีความเป็นระเบียบและมีวินัยในลักษณะส่วนนี้เนี่ยจะส่งผลให้มีความรับผิดชอบ มีความตรงต่อเวลานะคะ ทำงานอย่างมีเป้าหมายนะคะ ที่ชัดเจนแล้วก็สามารถคาดคะเนความสำเร็จได้ล่วงหน้าด้วยนะคะ แล้วก็รู้จักทำงานอย่างมีแบบแผน แล้วก็มีระบบงานที่ดีนั่นเอง นะคะ ข้อที่เก้า แสดงออกได้โดยเหมาะสมตามกาลเทศะอันควร นะคะ ผู้บริหารเนี่ยแสดงตนได้เหมาะสมทั้งการแต่งกาย การเข้าสมาคม ท่าทางการเดิน การพูดอิริยาบถต่างๆนะคะ ตลอดจนความสามารถในการควบคุมอารมณ์นะคะ แล้วก็การแสดงออกทางอารมณ์อย่างเหมาะสม จะช่วยเสริมสร้างตนเองให้เป็นที่ยอมรับของผู้ใต้บังคับบัญชา แล้วก็ผู้ที่ต้องการติดต่อเกี่ยวข้องนั่นเอง นะคะ ส่วนบุคลิกภาพข้อที่สิบ นะคะ มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี นะคะ คือมีความสามารถในการวางตน แล้วก็ปฏิบัติงานให้ผสมผสานกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมทั้งบุคคล เวลาสถานที่แล้วก็สถานการณ์ต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นะคะ อันนี้ก็คือบุคลิกภาพ ของคนนะคะ ที่พึงประสงค์ในการทำงานว่าเราอยากได้เพื่อนร่วมงานยังไง อยากได้ผู้บริหารแบบไหน นะคะ ที่มันเกี่ยวข้องกับบุคลิกภาพเรื่องของการวางตัวว่าเราจะทำอย่างไร ให้ผู้คนนั้น สามารถทำงานกับเราได้ นะคะ แล้วก็ทำงานด้วยกันแล้วมีความสุขนั่นเองนะคะ